เปลี่ยนมาดูเรื่องแปลกกันบ้างครับคุณผู้ชมมีเจ้าของร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งเขาออกมาแฉพฤติกรรมครับว่ามีคนจีน2คนเป็นผู้ชายผู้หญิงอยู่ดีๆบุกเข้ามาในร้านในวันที่ร้านเขาปิดนะครับแล้วก็เข้ามาถือวิสาสะทำผมกันเลยตัดผมกันเองโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตใครเลยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับ นี่เป็นคลิปจากเจ้าของร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งย่านทองหล่อนะครับที่เจอกับแขกไม่ได้รับเชิญครับเป็นชายหญิงชาวจีน2คนที่จู่ๆก็เปิดร้านเดินเข้ามาแบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็มีการแบบตระเวนเดินดูทั่วร้านเลยนะครับ
สำรวจเหรอ
สำรวจก่อนแล้วก็เนี่ยไปเลือกหยิบอุปกรณ์เอามาใช้ผู้ชายเนี่ยก็เดี๋ยวลองดูนะจะเดินเข้ามาในร้านแล้วก็เดินดูนู่นดูนี่ผู้หญิงก็เลือกอุปกรณ์ไป
โห ค่ะ
เหมือนกับบ้านตัวเองเลยนะ
โอ้
เลือกกันแบบนี้คุณผู้ชม
อุ๊ย นี่คุณพบเอกนี่คือผ้าที่เขาใช้สำหรับในการตัดผมนะ
ใช่คือ
ทำไมดูมืออาชีพมากเลยอ่ะ
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยจะตัดผมให้ผู้ชาย
ค่ะ
นะแต่ร้านเขาปิดไง
โอ้
ไม่มีใครอยู่ในร้าน
บริการตัวเอง
ไฟก็ปิดอยู่เดินเข้ามาเฉยเลยแล้วก็หยิบเองจับเองทำกันแบบนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
ล่าสุดทีมข่าว MONO29 นะครับก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านเสริมสวยแห่งนี้อยู่ที่ซอยสุขุมวิท 57 เขตวัฒนากรุงเทพมหานครเจอกับคุณวุฒิชัยฐานะนะครับก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันพุธที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาร้านเนี่ยปิดเพราะว่าเป็นวันหยุดของร้านแต่ช่วงเย็นของวันนั้นเนี่ยเขาจะให้ช่างเข้ามารีโนเวทร้านมาตกแต่งก็เลยไม่ได้ล็อกประตูเอาไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
ใครจะไปคิดล่ะครับว่าร้านก็ปิดอยู่คนก็ไม่มีไฟก็ดับอยู่ดีๆจะมีคนที่เดินเข้ามาในร้านแบบนี้
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยน้องสาวโทรมาถามนะครับว่าเฮ้ยที่ร้านเนี่ยรับช่างตัดผมใหม่มาทำงานเหรอซึ่งเขาบอกตอนนั้นงงมากเลยนะเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้รับพนักงานใหม่เข้ามาเลยก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูเห็นภาพนี้แหละครับเป็นสองชาวจีนผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงเนี่ยกำลังตัดผมให้ผู้ชายอยู่ในร้านเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางเจ้าของร้านก็เลยใช้วิธีการเปิดกล้องวงจรปิดแล้วก็พูดผ่านไปอ่ะกล้องวงจรปิดสมัยใหม่จะทำได้
ค่ะ ใช่สื่อสารได้แบบณเวลานั้นเลยอะแบบ real time อะค่ะ
ภาพด้านซ้ายนะฮะอันนี้คือเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะแล้วก็เหมือน
อา ค่ะคือเขาคุยกันอยู่ใช่ไหม
ใช่พูด speaker ไป
ค่ะ
ฝั่งนั้นเนี่ยก็พูดมาเราก็จะได้ยินเสียง
อืม
อยู่ห่างไกลกันแต่ว่าคุยกันรู้เรื่องพอได้อยู่นะครับคือชายหญิงคู่นั้นเนี่ยก็เดินมาคุยด้วยแล้วก็ยอมรับนะว่า
ค่ะ
รู้ว่าวันนี้ร้านปิด แต่บังเอิญเข้ามาแล้วไง
เออ
บวกกับผู้หญิงเนี่ยเขาอ้างว่าเคยเรียนทำผมมาตัดผมเป็น
อืม
ก็เลยหยิบอุปกรณ์ในร้านมาตัดเองซะเลย
อ้าว
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะแล้วก็พยายามเจรจาจะขอจ่ายเงินเป็นค่าทำผมด้วย
ค่ะ
ทางเจ้าของร้านก็เลยเตือนคู่นี้ไปว่าไม่สมควรมาทำแบบนี้นะจากนั้นก็โทรเรียกตำรวจให้มาช่วยตรวจสอบของภายในร้านหน่อยว่ามีอะไรหายไปหรือเปล่า จนกระทั่งเจ้าของร้านเสริมสวยนะครับเดินทางไปถึงที่ร้านก็พบว่าชาวจีน2คนนี้นั่งกินข้าวอยู่ที่คาเฟ่ชั้น2ในตึกเดียวกันกับร้านทำผมนี่แหละ
ค่ะ
ตำรวจก็มาด้วยก็เลยเรียกให้ทั้งคู่มาพูดคุยกัน2คนนี้ก็ย้ำอีกว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
อืม
แล้วมีหลักฐานด้วยว่าทำธุรกิจอยู่ที่เมืองไทยเปิดรูปยืนยันตัวตนให้ดูทางเจ้าของร้านบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรเพราะว่าพอตรวจสอบของภายในร้านแล้วไม่มีอะไรที่เสียหายไม่มีอะไรที่หายไปแต่ว่าก็เตือนทั้งคู่ไปว่าอย่าทำแบบนี้อีกก่อนจะแยกย้ายกันไปไปฟังเจ้าของร้านเล่าเหตุการณ์ครับ
อืม อืม อืม
เกิดอะไรขึ้นทำไมคุณทำแบบนี้ วันนี้วันหยุดร้านทำไมคุณมาตัดกันเองได้หรออะไรเงี้ยบอกว่าฉันขอโทษฉันขอจ่ายตังค์คุณได้ไหมอะไรเงี้ยจะบอกว่า เราก็พยายามแบบใจเย็นๆนะเนาะแล้วก็ ไม่เป็นไรเราไม่เอาตังค์แต่ว่าคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะพยายามอธิบายเขาว่าเมืองไทยอ่ะไม่ได้เลยไม่มีแบบนี้จริงๆอ่ะเราไม่ได้มีเจตนาที่เราจะประจานอะไรเขานะเรามีเจตนาที่แบบว่าเฮ้ยเรื่องแปลกเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเนาะเราก็เลยลงคลิป
เจ้าของร้านยังเล่าต่อนะครับว่าก่อนหน้านี้2ชาวจีนคู่นี้เลยครับเคยเข้ามาถามคิวทำผมที่ร้านแต่ตอนนั้นเนี่ยคิวเต็ม
ค่ะ อืม
แล้วพอวันอังคารที่ 26 กรกฎาคมช่วงกลางคืนนะครับ2คนนี้ก็มากดกริ่งที่หน้าร้านอีกแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยร้านปิดไปแล้ว
ค่ะ
ทั้งคู่นั่งอยู่ที่หน้าร้านสักพักหนึ่งก่อนจะเดินกลับออกไป ทางนี้ทางเจ้าของร้านยอมรับนะครับว่าเปิดร้านมาตลอด 9 ปีไม่เคยเจอนะเพิ่งจะมีนี่แหละเจอลูกค้าชาวจีนที่มีพฤติกรรมฝ่าฝืนกฎของร้านแบบนี้งงตกใจมากแล้วหลังจากนี้เนี่ยจะเอาป้ายไปติดหน้าร้านให้ชัดเจนด้วยว่าต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะครับอันนี้ผมถามคุณเว้นไฟแล้วกันในฐานะที่ไปอาศัยที่ประเทศจีนมามันมีไหมร้านที่เขาตัดผมเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม คือเมื่อครู่นี้ก็ไป search ในป่ายตู้นะคะเป็น Search Engine ของจีนเนี่ยคล้ายๆกับ Google ที่เราใช้กันนั่นแหละไม่เห็นนะ ไม่มีร้านแบบนี้แต่ว่าไม่แน่ใจในท้องที่อาจจะมีหรือเปล่าแต่ก็เข้าใจแหละเข้าใจทั้งสองฝั่งเข้าใจทั้งเจ้าของร้านด้วยเป็นเราเป็นเจ้าของร้านก็ตกใจนะ
ครับ อยู่ดีใครเข้ามา
โอ้ตกใจค่ะอ่ะคุณผู้ชมถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์กันเข้ามาแจ้งตำรวจใช่ไหม
ฮะ แจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจ
ค่ะ